บอกว่าเอ่อ TikTok Entertainment เนี่ย Content Entertainment ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง core หลักของ TikTok เราเช่นกันนะคะ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กับคอนเทนต์ e-commerce เลยเนาะ ทีนี้mission ของเราของ TikTok นะคะ ก็คือ to inspire creativity and bring joy เนอะเราจุดประกายความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสนุกกับเรา โดยที่เรานะคะ mission ของเราเนี่ย เราเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนเลย ไม่ว่าคุณจะมีเป็นใคร เป็นดาราดัง หรือว่าเป็นแบบเฮ้ยเพิ่งเริ่มต้น เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้มาปล่อยของกันนะคะ บนแอปพลิเคชันของเราเนาะ รวมถึงเรานะคะ เปิดหน้าต่างให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นคอนเทนต์จากทุกๆ คนทั่วทุกมุมโลกนะคะ และที่สำคัญคือเราเป็นเหมือนสะพานในการเชื่อมต่อ connect คนเข้าด้วยกันนะคะ เราในฐานะ Celebrity เนาะ เราก็ใช้ TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะใกล้ชิดกับแฟนคลับของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวทีเนี้ยเตยจะพาไปดูกันว่า Entertainment on TikTok มันสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะคะทำไมจะต้องเป็นคอนเทนต์ Entertainment เนาะ หลาย ๆ คนในที่นี้เวลาถ่าย TikTok เนาะ เตยให้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแรกที่คุณเจอหน้าฟีดคือคอนเทนต์ Entertainment ถูกต้องไหมคะ จะเจอคอนเทนต์ของพี่ ๆ ดาราเอง หรือว่าคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเอ่อ Entertainment ในหมวดอื่น ๆ นะคะ ทำไมคอนเทนต์ Entertainment ถึงเป็น core หลักแล้วสำคัญใน TikTok เนาะ ด้วยคอนเทนต์ Entertainment เนี่ยมันเป็นหนึ่งคอนเทนต์ที่เข้าถึงทุกๆ คนได้ง่ายนะคะ ถึงแม้เราจะทำคอนเทนต์ e-commerce อย่างที่พี่ๆ บอกไปเราต้อง merge ความ entertainment ลงไปด้วย เพราะฉะนั้น entertainment เป็นหนึ่งหัวใจหลัก คอนเทนต์ entertainment สนุก มันทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่ม audience ของเราได้ง่ายนะคะ ทีนี้แล้วทุกคนจะมีคำถามเนาะว่าอ้าวแล้วคอนเทนต์ entertainment ใน TikTok เนี่ยมันมีอะไรบ้าง หลายคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นคอนเทนต์เต้นอย่างเดียวหรือเปล่าคุณเตย ดาราหลาย ๆ คนชอบมีคำถามนี้กับเตยเนาะว่ามา TikTok ฉันทำอะไรดีนะคะ เดี๋ยวเตยพาไปดูคอนเทนต์ Entertainment ใน TikTok นะคะ เราแบ่งออกมาให้เป็น หก category หลักนะคะ อย่างแรกเลยหมวดที่ หนึ่ง นะคะเอ่อ movie and series นะคะ เวลาทุกคนถ่ายฟีดจะเห็นคอนเทนต์ประเภทที่เป็นละครหนังซีรีส์เนาะ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ทุกๆ คนสนใจ audience ชอบรับชมใน TikTok นะคะ ส่วนที่ สอง นะคะ Entertainment News เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรานะคะ ข่าวบันเทิง ข่าวซุบซิบต่างๆนะคะ แน่นอนว่าเอ่อ audience ของเราชอบดูเช่นกันนะคะ หมวดที่ สาม อันเนี้ยจะเกี่ยวกับพี่ๆ ทุกๆ คนในห้องนี้เนาะ ก็คือคอนเทนต์ Entertain เอ่อ Celebrity Content นะคะ คือคอนเทนต์ที่ดาราโพสต์เอง หรือคอนเทนต์ที่แฟนคลับเขาพูดถึงเราในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ และส่วนสุดท้ายอันเนี้ยมาแรงมากๆในปีนี้ก็คือคอนเทนต์ประเภท comic การ์ตูนและแอนิเมชันนะคะ โอเค ทีนี้เตยจะพามาพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูว่าแล้วในอาณาจักร Entertainment ของ TikTok สมมุติเวลาพี่ๆทำคอนเทนต์เนี่ย จะติด แฮชแท็ก อะไรได้บ้างเพื่อเพิ่ม visibility ในการมองเห็นของเราเนาะอ่ะ อย่างแรกเลยคือเราจะมี Umbrella Hashtag เป็น Hashtag ใหญ่ของบ้านเราก็คือบันเทิง TikTok นะคะ ซึ่งมันก็จะแยกออกไปเป็นหมวดหมู่ มันอาจจะเยอะนิดนึง แต่เดี๋ยวพี่ๆลองลองฟังก่อนเนาะ อันแรกเลยนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะ อันแรกเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องดูเนาะ เป็น แฮชแท็ก ที่ถ้าสมมติพี่ๆมีผลงาน ละคร ซีรีส์ และอยากจะโปรโมทนะคะ สามารถลงได้เลย แล้วก็ติด แฮชแท็ก เรื่องนี้ต้องดูนะคะ ส่วนถัดไปเนาะ อย่างที่บอกเนาะ เรื่องของเขาคืองานของเรา เรื่องนี้ต้องเล่า เอาไว้ gossip ข่าวบันเทิง อะไรต่างๆ เมาท์มอย เรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ เรื่องนี้ต้องเล่า ส่วนที่ สาม อันเนี้ยแอบสำคัญ แฮชแท็ก TikTok Fandom มันเป็น แฮชแท็ก ที่รวมอาณาจักรเหล่าหมัมหมีแฟนคลับทั้งหลาย ซึ่งเฮ้ยเราเป็นดารา เราเราทำอะไรได้บ้างกับ แฮชแท็ก นี้ เราสามารถเข้าไปดูได้ว่าเฮ้ยช่วงเนี้ยใน TikTok อะใครมาแรงเนาะหรือแฟนคลับเขาพูดถึงเรายังไงได้บ้างนะคะ เพราะปกติแล้วแฟนคลับเขาก็จะติดแฮชแท็กนี้เราสามารถเข้าไปดูแล้วหาไอเดียในการทำคอนเทนต์อาจจะมีการ interact ตอบกับแฟนคลับได้นะคะ ส่วนถัดมาด้อมแฟนนางงามนะคะ ต้องบอกว่าเอ้ยเวทีการประกวดนางงามก็มาแรงเช่นกันใน TikTok นะคะ ก็สามารถติดแฮชแท็กแฟนนางงามได้ และส่วนสุดท้ายเป็นแฮชแท็กที่เกี่ยวกับพี่ๆทุกคนในนี้เนาะมันเป็น community ที่ TikTok เรา build เพื่อรวมคอนเทนต์ของศิลปินดาราเข้าด้วยกันนะคะ นั่นคือแฮชแท็ก TikTok คนบันเทิง เดี๋ยวเตยจะเล่าในสไลด์ถัดไปว่าเฮ้ยแล้วคอนเทนต์ที่พี่ๆศิลปินดาราสามารถทำได้ใน TikTok มีคอนเทนต์ประเภทไหนบ้างนะคะ โอเค ทีนี้อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เตยอยากจะไฮไลท์เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างมาแรงใน TikTok นะคะ ในฝั่งของคอนเทนต์ออร์แกนิกเนาะนั่นคือตัว Narrative Content หลายคนมีคำถาม Narrative Content คืออะไรอะคุณเตย มันคือคอนเทนต์การเล่าเรื่อง แต่ว่ามันไม่ใช่เล่าแบบว่าเล่าเฉยๆ มันมีการแบบใส่เอ่อเอา tools ของ TikTok ผสมเข้าไปนะคะทำให้เรื่องเล่ามันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะทีนี้มันก็แบ่งออกมาประเภทได้ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง reaction content นะคะ คือการ react อาจจะเป็นซีรีส์ของตัวเอง หรือว่าเราดูหนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราชอบมากๆเลยนะคะ สอง review content เนาะเรารีวิวว่าเอ้ยสมมติช่วงนี้หนังอะไรเข้าใหม่นะคะ ก็สามารถรีวิวคอนเทนต์ได้ สาม recommendation การแนะนำซีรีส์ละครต่างๆ สมมติละครเราจะ on แล้วอะเราก็สามารถทำ narrative เพื่อบอกแจ้งแฟนๆเราได้นะคะต่อมา recap สมมุติละครเราหนังเรามีภาคต่อเราสามารถ recap ให้กลุ่ม audience ของเราทราบได้นะคะ ถัดมาเนาะแล้วก็ Entertainment Info อัปเดตข่าวบันเทิงนะคะ ถัดมาเป็น Fun Fact เดี๋ยวนี้จะมีshowcase ให้ด้วยว่า Fun Fact ในมุมของ Entertainment เนี่ยทำอย่างไรนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือ Geek Discussion นั่นก็คือเรามาถกกันในเรื่องประเด็นประเด็นใดประเด็นสมมติดู One Piece มาแล้วเราอาจจะเอาเกร็ดความรู้จากเรื่อง One Piece มาคุยกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูshowcase ละกันเนอะตัวอย่างว่า เฮ้ย narrative content ถ้าเรา as ดาราเนี่ยเราทำยังไงได้บ้าง อันนี้เตยขอยกตัวอย่างของน้องฟิล์มเนอะน้องฟิล์มฉัตรดาว ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นน้องฟิล์มชลิสาเนอะเขาดูคังคูไบเออแล้วเขาอยากจะเขาอินมากแล้วเขาอยากจะเล่าเรื่องคังคูไบแต่เดี๋ยวดูว่าวิธีการเล่าเขามีการนำเสนอแบบไหนนะคะ
ใครถูกอาเรียบาสนายหญิงแห่งคังคุไบตกมาบ้าง บอกมาเลย ฟิล์มเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่โดนตกเต็มๆ วันนี้เลยจะพาไปดูหนังอีกเรื่องของอาเรียบาสค่ะ คือเรื่องนี้เลย ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะคะกลัวอ่านผิด เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้ฟังนะคะ เรื่องนี้นางเอกของเรื่องรับบทโดยอาเรียบาสเนี่ยก็ถูกฝึกให้เป็นสายลับค่ะโดยพ่อแล้วก็ถูกส่งไปแต่งงานกับครอบครัวของพระเอก ซึ่งพระเอกก็เป็นสุภาพบุรุษมาก
อุ้ยโทษค่ะโอเค ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาว ก็คือจะเห็นว่าคลิปเขามีความน่าสนใจ เขาใช้อะไร เขาใช้ tools ต่างๆใน TikTok ถูกไหมคะ มี green screen เอาภาพดาราขึ้นมา มีการ insert ตัวเอ่อ trailer หนังเข้าไป แทนที่เราจะมานั่งเล่าเฉยๆอะค่ะ TikTok เขามี tools ให้เราแล้ว เราพยายามดึงเหล่านี้เอามาใช้ จริง ๆ อันเนี้ยมันไปใช้กับคอนเทนต์ e-commerce ก็ได้เหมือนกัน จริงๆมันหลักการเดียวกันเลยนะคะ ลองดูนะคะ โอเค ถัดมา อันนี้เป็น narrative เหมือนกัน แต่เป็นรูปแบบของ fun fact คือสมมติพี่ๆไปถ่ายละครมาเนอะเราอยากแบบเอาเบื้องหลัง behind the scene มานำเสนอให้คนดูได้ดู แต่น้องคนเนี้ย น้องเอมมี่เขาเล่าว่า เฮ้ย เทคนิคการถ่ายทำสองคนเนี้ยเป็นคนเดียวกันนะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาเล่าแบบไหนนะคะ
คนนี้กับคนนี้ใน School Tale The Series ตอนสวยเขาใช้คนเดียวกันเล่นหรือเปล่า ให้ดูชัดๆ ระหว่างร่างที่หนึ่งตอนโทรมนะคะ แล้วก็ตอนกลายร่างเป็นร่างที่สองคือร่างนี้ เฉลยให้เลยนะคะ คือเขาใช้คนเดียวกันเล่นค่ะ คือคนนี้เอง แต่เขาทำยังไงมันถึงดูต่างกันมากขนาดนี้อย่างแรก ใส่ฟันปลอมนะคะทุกคนทั้งบนแล้วก็ล่างเลย แล้วก็มีการอมสำลีที่ข้างแก้มด้วยนะคะ ให้แก้มมันดูตุยๆนะ พอตอนที่กลายร่างแล้วเนี่ยจะได้ดูหน้าตอบแบบเห็นได้ชัด แล้วก็เพิ่มความโทรมด้วยการแต่งใต้ตาดำนะคะ แต่งสิว แต่งให้ปากเนี่ยดูแห้งลอกนะคะ แล้ว detail เล็กๆสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเติมขนคิ้วนั่นเองค่ะ พอตอนกลายร่างเนี่ยก็คือแค่ clean หน้าให้ดูสะอาดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าให้เหมือนคนปกติใส่ big eye ทำผมให้ดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ แค่นี้แหละค่ะทุกคนมันก็เลยดูแบบสวยขึ้น พอร่างที่หนึ่งเนี่ยแต่ง
โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอะไรสองคลิปเนี้ยเขาใช้ tools ใน TikTok ครบทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นอยากจะบอกพี่ๆว่า เฮ้ย สมมติเวลาทำคลิป ลองดูถึงแม้ตัวเองตัดต่อไม่เก่ง ลองใช้เครื่องมือใน TikTok ในการทำให้คอนเทนต์ของเรามันมันน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ถัดมาทีนี้พี่ๆ หลาย ๆ คนอาจจะยังมีคำถามอยู่ว่า โอ้ยฉันเป็นดาราเตยพี่เต้นไม่เป็น เตยจะเจอคำถามนี้บ่อยมาก พี่จะเล่น TikTok ได้ไหมพี่เต้นไม่เป็นได้นะคะ จริงๆ TikTok เราไม่ได้โฟกัสเรื่องเต้นอย่างเดียว วันนี้เตยสรุปมาให้แล้วว่าพี่ๆ ที่เป็นดาราเซเลบริตี้ทำอะไรได้บ้างใน TikTok อย่างแรกเลย behind the scene นะคะ ต้องบอกว่าคอนเทนต์ประเภทเบื้องหลังเนี่ย คนชอบดูเนาะเบื้องหลังการถ่ายทำถ่ายโปสเตอร์ถ่ายละครอะไร เวลาเราไปนะคะ เราสามารถเก็บความสนุกกับนักแสดงท่านอื่นๆ ในกองละครอะไรเงี้ยค่ะ มาสามารถมาถ่ายทอดได้นะคะ หรือว่าจะเล่าเป็น fun fact อย่างที่น้องเอมมี่ทำอย่างเมื่อกี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ถัดมาคือถ้าสมมุติเฮ้ยเราไม่ได้เก่งตัดต่อจริงๆอะเราทำไม่ได้ว่าเตยพี่ทำไม่ได้ทำยังไง การเล่น viral trend ใน TikTok เป็นท่าที่ง่ายที่สุด ทุกคนสามารถเริ่มได้เลยนะคะ ก็คือลองดูว่าช่วงนั้นกระแสเอฟเฟกต์อะไรมา หรือเพลงอะไรที่มันเป็นไวรัลเราลองหยิบมา แล้วเราก็ลองเล่นกับมัน อันนี้คือท่าที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ถัดมา edutainment edutainment คืออะไร คือการที่ให้ความรู้บวกกับความบันเทิงเข้าไป คล้ายๆกันของบ้านช็อปมี Shoptertainment ของเรามี edutainment เนาะก็คือการเอาเล่าความรู้บางอย่างบวกกับความบันเทิงลงไปให้มันน่าสนใจนะคะ ส่วนถัดมาการโปรโมทผลงานอันเนี้ยง่ายๆ ก็คือเอ้ยสมมติมีละครอะไรเราเราทำบอกแจ้งให้แฟนคลับทราบเพื่อติดตามกันได้นะคะ โอเค ถัดมาอันเนี้ยต้องบอกว่าคนใน TikTok ชอบดูเหมือนกัน ก็คือ personal story lifestyle คือเวลาเขาเห็นพวกเราหน้าจอเขารู้อยู่แล้วแหละพวกพี่สวยหล่อแต่เขาอยากรู้ว่า เฮ้ยเวลาว่างดาราที่ฉันชอบทำอะไรนะ อันเนี้ยเราสามารถดูได้เลยว่าเราเป็นคนชอบอะไร สมมุติเราชอบทำกับข้าว เราก็ทำคอนเทนต์ทำอาหารใน TikTok ก็ได้ เราเป็นคนชอบเที่ยว เราถ่าย vlog มาลง TikTok ก็ได้ ให้เขาเห็นอีก angle หนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นเราในจอทีวีนะคะ อันนี้คนชอบดูเช่นกัน ถัดมา collaboration อันนี้สามารถไปทำคอนเทนต์ร่วมกับดาราท่านอื่น ๆ หรือว่า top creator ท่านอื่น ๆ ได้เช่นกัน ตรงนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่ง คือมันจะสามารถแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับกันได้นะคะ อันนี้ลองดูเป็นอีกหนึ่ง trick นะคะ ถัดมาถ้าสมมติพี่ๆ คนไหนมีทีม production อยู่แล้ว เราสามารถทำเป็น scripted drama ได้แต่ยกตัวอย่างพี่พลอยชิดจันทร์ที่เขาทำเป็นละครสั้นขึ้นมา อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่น่าสนใจ ถ้าสมมติใครมี production แล้วสามารถทำได้ลองคิดเป็นพล็อตเรื่องออกมาสั้นๆ แล้วลองทำได้นะคะ แล้วส่วนสุดท้าย fan engagement อันนี้สำคัญกับดาราทุกๆ คนมากๆ นอกจากเราทำคอนเทนต์แล้ว การ interact กับแฟนเป็นสิ่งสำคัญ เราสามารถใช้ฟีเจอร์ คิว แอนด์ เอ หรือ reply comment เนาะพูดคุยกับแฟนคลับเราได้นะคะ ทีนี้เตยจะขอยกตัวอย่างเป็น showcase แล้วกัน การนำ storytelling มา merge กับคอนเทนต์ tie-in อันนี้เป็นคอนเทนต์ tie-in จากลูกค้าที่ไม่ได้ติดตะกร้านะคะ แต่เขาใส่ความเป็น storytelling ลงไป เดี๋ยวเตยเปิดตัวอย่างให้ดูเป็นของป้าตือนะคะ
วันนี้นะคะดิฉันก็พาหลานชายมานะคะเนี่ยค่ะแจก mini heart ก่อนค่ะ เพราะหลานอยากจะมากินขนมปังเกาหลีนะจ๊ะเธอ นี่ค่ะ มาร้านนี้นะคะ ร้านนี้ชื่อ
Toast House
อะไรนะ
Mill Toast House ครับ
โอ้โห ชื่อเก่งมาก เป็นร้านชื่อดังมาจากเกาหลีนะคะ คือหลานชายดิฉันก็พูดภาษาไทยได้นะคะ ภาษาเกาหลีพูดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อ่า อันนี้ อันนี้เรากินก่อนเลย อันนี้นะคะ บอกเลย อันนี้เป็นอันแรกขนมปังนึ่งเกาลัดนะคะ อันนี้น่ากินมาก ไทยอยากกินไหม
อร่อยมากครับอร่อย
โอ้ยยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวขายของเกินไป ร้านนี้เป็นร้านดังนะไทยบอกเลยนะ เป็นร้านนี้ขนมปังข้าวเหนียวนุ่มมาก เป็นร้านชื่อดังมาจากเกาหลียูโน และสาขาเนี่ย ตอนนี้สาขาที่เรามากินอยู่ที่ไอคอนสยามชั้นหก อยู่เข้าใจปะ ขนมปังอันนี้อยู่ ดูสิ เราเปิดมากิน นี่ นี่ น่ากินไหม
อ่า
น่ากินปะ
น่ากินน่ากิน
อ่ะ นี่ อ่ะ ยายให้หนูอันหนึ่งหนู แล้วที่เหลืออยู่ไม่ต้องกินแล้วนะ อ่ะ นี่ดูหลานดิฉันมีความสุภาพเรียบร้อย แบบใช้ส้อมอ่ะคุณ แต่ดิฉันนางยาย ดูสิ อ่ะ มี นี่อันนี้เนยนะบัตเตอร์เนยใช่ปะ
โอ ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปป้าตือแกยาวมากป้าตือเป็นอีกหนึ่งเคสที่ทุกคนลองไปดูได้ คือจุดเด่นเขารู้ว่าจุดเด่นเขาคือการเล่าเรื่องป้าตือก็เลยใส่ความเป็น storytelling ลงไปป้าตือเป็นคนที่ทำคลิปยาว แต่ทุกคลิปคนดูจบ คลิปนี้วิ่งไปเป็นหลักล้านออร์แกนิกนะเขาเขาเขา merge ความเป็น storytelling เขาขายความน่ารักของหลานเขา แต่เขาก็tie-in ไปได้เนียนๆพอเราดูแล้วเรารู้สึกไงคะ เอ็นดูจังเลย ไม่รู้ไม่รู้อยากกินขนมปังหรืออยากกินหลานป้าตือก็ไม่รู้เลยนะคะ แต่ว่าน้องมันเป็นมันเป็นอีก mechanic หนึ่งแล้วกันที่พี่ๆลองเอาไปใช้ได้นะคะ โอเค ทีนี้หลายๆคนอาจจะอยากรู้แล้วคุณเตย แล้วคลิปขึ้น feed ทำไง ใช่ปะอยากรู้ใช่ปะอย่างแรกเลยที่สำคัญก็คือ watch time นะคะ การที่คนดูคลิปเราจนจบ อันนี้มีผลที่จะทำให้คลิปเราขึ้น feed นะคะ เดี๋ยวเตยจะเล่าในสไลด์ถัดไปว่าเฮ้ยแล้วมันมี trick อะไรนะคะสอง engagement อันนี้แน่แน่นอนเลย ยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์ อันเนี้ยมีผลที่ทำให้คลิปเราขึ้น feed ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนถัดมา Search Search คืออะไร จริงๆ Search อ่ะมันสัมพันธ์กับแคปชั่นนิดนึงเนาะ คือบางคนพี่ๆโพสต์คลิป พี่ๆไม่ได้ใส่แคปชั่น แต่เตยอยากจะบอกว่าใส่เถอะ ใส่แคปชั่นเถอะ เพราะบางทีถ้าสมมุติเวลาคนเขาอยากเดี๋ยวนี้เวลาคนอยากรู้อะไรเขาไม่ search Google แล้วจ้ะเขามา search TikTok แล้วเขาก็รู้เลย เพราะฉะนั้นแคปชั่นเราอะค่ะ มันก็มีผล สมมุติเราโพสต์คลิปเกี่ยวกับการทำผัดกะเพรา แล้วบังเอิญมีคนทำผัดกะเพรามา search ใน TikTok คลิปเรามันก็จะมีสิทธิ์ขึ้นให้เขาเห็นได้ เพราะฉะนั้นแคปชั่นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถัดมา region region คืออะไรเนาะ หลายๆคนมีคำถาม คุณเตยคะ เวลาไปเมืองนอกทำไมโพสต์คลิปแล้วเหมือนยอดมันไม่วิ่งเลยอะคะ อ่ อันนี้คือเราต้องบอกว่าถ้าสมมติเราโพสต์คลิปอะค่ะ คลิปมันก็จะไปขึ้นหน้า feed ประเทศนั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบแก้โดยการที่ใช้ซิมไทยอะไรแบบนั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ที่เตยบอกมันมี trick อะไร ทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันเยอะมากเลยอะคนเขาก็จะ concentrate กับเราได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด วิ miracle ใน TikTok สำคัญมาก จริงๆ ตอนนี้มันน้อยกว่า เจ็ด วิแล้วแหละ เตยแค่แบบ สองถึงสาม วิแล้วกัน เราจะต้องทำคลิปให้ hook คนดูคลิปเราให้ได้ภายในตั้งแต่วินาทีแรก เข้าเรื่องเลยไม่ต้องสวัสดีค่ะอารัมภบทไม่ต้องเข้าเรื่องเลย แล้วทำไงก็ได้ให้คนดูคลิปเราจนจบนะคะ โดยหลักอัลกอริทึมของเราเนี่ยคือถ้าสมมติคนดูคลิปเราจนจบ อ่ะโอเค เอ ไอ เราจะเรียนแล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยคนชอบ เขาก็จะ feed ไปให้คนวงถัดไปที่มันใหญ่ขึ้นร้อยคนพันคนแสนคน นั่นคือว่าทำไมยอดเอ่อคลิปเราถึงวิ่งเนาะ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมติคนดูคลิปเราปุ๊บ เฮ้ย ปัดทิ้ง ดูไม่ถึงสามวิเลยปัดทิ้ง ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง โอเค มันก็จะจำแล้วว่าโอเค คอนเทนต์เหล่านี้คนไม่ชอบก็จะไม่ได้ถูก feed ต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นที่ทุกคนพูดว่าโดนปิดกั้นการมองเห็น จริงๆ เราไม่ได้มีการปิดกั้นการมองเห็นใครนะคะ แฮชแท็กปิดกั้นการมองเห็นก็ไม่ต้องใส่นะคะ จริงๆ เราไม่เคยปิดกั้นการมองเห็นใคร เราต้องมาดูว่า หนึ่ง คลิปเราอะค่ะ มันมีคุณภาพดีที่จะให้คนดูต่อไหม หนึ่งนะ สอง คลิปเราผิดกฎอะไรหรือเปล่านะคะ ทีนี้เตยมา showcase สนุกๆให้ดูอันนี้อีกแล้ว อันเนี้ยเขาเล่นกับไวรัล ต้องบอกว่า TikTok เราไวรัลมาไวไปไว เพราะฉะนั้นดูเลยว่าอะไรมาแล้วเราหยิบมาเล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นง่ายๆ
Body มันให้อะค่ะ ขาก็ยาวอะ
จริงๆ คลิปเนี้ยไม่มีอะไรเลย มาเดินสับๆ แต่เขาใช้เสียงที่เป็นไวรัลของเจสซี่ Miss Universe ที่มันเป็นไวรัลอยู่ใน TikTok เพราะฉะนั้นน่าเตยถึงอยากบอกว่าอะไรมันมา เราเล่นก่อนเพื่อนเลย เราก็จะมีสิทธิ์ยึดครองหน้าฟีดได้เช่นกันนะคะ ทีนี้สุดท้ายแล้ว Key Takeaway เตยฝากไว้ให้พี่ๆทุกคนละกันเนาะเอ่ออย่างแรกเลย เวลาจะทำคอนเทนต์ใน TikTok อยากให้ทุกคน think vertical think vertical คืออะไร ด้วยความที่ TikTok เราเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอแนวตั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ๆ เวลาจะทำคอนเทนต์นะคะ เฟรมความคิดของตัวเองให้อยู่ในแนวตั้ง แล้วโพสต์คลิป ทีเนี้ยความยาวคลิปเตยแนะนำไม่ต้องยาวมาก ไม่เกิน หกสิบ วินาทีพอ เพื่อให้อัตราคนดูจบมากขึ้นนะคะ หรือถ้าสมมุติ เฮ้ย บางทีเราตัดฉากจากในละครมาแล้วมันแนวตั้งไม่ได้จริงๆ คุณเตยทำยังไง แนวนอนก็ได้ แต่เตยแนะนำให้ใส่ key visual บนล่างให้เขาหน่อยนะคะ หรือพี่ๆ บางคนเอาคลิปจากแพลตฟอร์มอื่น อย่าง YouTube อะไรเงี้ยมาลง สามารถแปะ key visual ได้เนาะ แล้วมันก็จะเพิ่มเหมือนแบบ เฮ้ย ให้คนจำได้ด้วยว่า อ๋อ โอเค คอนเทนต์เนี้ยมันเป็นของช่องเรานะคะ ถัดมา อย่างที่เตยย้ำ อย่างที่ทุกคนย้ำ พยายามใช้ tools ใน TikTok ให้ได้มากที่สุด เรามีฟังก์ชัน Stitch เนอะคือการเล่าเรื่องต่อจากคลิปของเพื่อน เรามี Reply Comment Video ที่สามารถสร้างคอนเทนต์จากสิ่งที่แฟนคลับมาคอมเมนต์ได้นะคะ เรามีฟังก์ชัน Duet พี่ๆลองไปเล่นกันดูนะคะ ใช้ให้ครบนะคะ อ่ะ จะสุดท้ายจริงๆแล้ว ด้วยความที่เทรนด์ใน TikTok มันมาไวไปไวมากเนาะ เตยก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนอะ learning by doing ทำไป ลองดูนะคะ แล้วลองดูว่า เฮ้ย ช่วงเนี้ยอะไรมันมาเป็นเทรนด์เอามาเล่นอย่างแรก สอง อย่าลืมติดแฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์เรานะคะแฮชแท็กขึ้นฟีดที่เธออย่าปิดกั้นการมองเห็นอะไรตรงเนี้ยเอาออกให้หมดนะคะ ติดเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับคอนเทนต์ของเราพอ หรือติดแฮชแท็กที่ทาง TikTok แนะนำนะคะ สามนะคะ อยากให้อ่านคอมเมนต์ เวลามีคนมาคอมเมนต์พี่ๆ พี่ๆอ่าน และพี่ๆจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค คนคอมเมนต์ถึงเราว่าไง แล้วเราต้องปรับอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายอยากฝากให้พี่ๆไว้เป็นการบ้านเนาะ ทุกๆวันไถฟีดลองดูคอนเทนต์ช่องอื่นๆวันละสิบคลิป เตยว่าพี่ๆดูเกินอยู่แล้วแหละ แต่เอาสิบคลิปก่อนเริ่มต้น ดูเพื่ออะไร ดูเพื่อเป็นไอเดียว่าคนอื่นเขาทำยังไงกัน แล้วมาปรับใช้กับคอนเทนต์เรานะคะ สุดท้ายจริงๆ อันนี้สุดท้ายจริง ไม่ได้โม้ <laughs> ต่อไปอย่าลืม call to action คืออะไร อย่างที่เตยบอกเนาะ อย่าลืมว่า เฮ้ย interact กับแฟนๆ ให้มากๆ นะคะ make some noise ใช้ sound ใช้เสียงไวรัลของ TikTok นะคะ Video first ตอนนี้ TikTok อะโพสต์ภาพนิ่งได้ก็จริง แต่อยากให้พี่ๆลองโฟกัสที่วิดีโอก่อนเนาะ โพสต์เป็นวิดีโอก่อนนะคะ ส่วนถัดมา add subtitle อันนี้ไม่รู้ว่าหลายๆคนเป็นไหมบางคนนะเวลาอย่างเตยอย่างเงี้ยขึ้นรถไฟฟ้าบางทีปิดเสียง TikTok ไม่ได้เปิดเสียง add subtitle ก็มีส่วนช่วยให้คลิปของเราคนดูจนจบได้เพราะอะไรบางทีขึ้นรถไฟฟ้าเราอ่าน subtitle โดยที่เราไม่ต้องเปิดเสียงก็ได้ หรือ TikTok เรามี community ของผู้พิการทางการได้ยินทางหู มันก็จะทำให้คอนเทนต์ของเราไปยังกลุ่มพี่ๆพวกนั้นได้เช่นกันนะคะ ถัดมาอย่าลืมใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องอย่างที่บอกไป แล้วก็ stay active อัปเดตคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทำ TikTok กันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมยังไงก็เตยก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ